ภาวะความดันในกะโหลกศีรษะสูง Increased Intracranial Pressure หรือที่เราเรียกกันสั้นๆว่าภาวะ IICP เป็นภาวะแทรกซ้อนสำคัญที่เป็นปัจจัยกระตุ้นที่ทำให้อาการทางสมองรุนแรงขึ้น เนื่องจากมีการเพิ่มปริมาตรส่วนประกอบในกะโหลกศีรษะที่เกินขีดความสามารถในการปรับสมดุลของสมอง ค่าความดันในกะโหลกศีรษะสูง ค่าปกติในวัยผู้ใหญ่น้อยกว่า 20 เซนติเมตรน้ำ หรือ 5-15 มิลลิเมตรปรอทค่ะ สาเหตุของการเกิดภาวะ IICP 1. เกิดจากการเพิ่มปริมาตรของเนื้อสมอง 2. เกิดจากการเพิ่มปริมาตรของน้ำเลือด 3. เกิดจากความผิดปกติของปริมาตรน้ำหล่อสมองและไขสันหลังค่ะ อาการและอาการแสดงของภาวะความดันในกะโหลกศีรษะสูง ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับผู้ป่วยแต่ละรายที่ได้รับการบาดเจ็บที่รุนแรงต่อสมอง อาการและอาการแสดงจะแบ่งออกเป็น 2 ระยะ คือ 1. ระยะ Early Phase 2. ระยะ Late Phase ระยะ Early Phase อาจแสดงอาการดังนี้ 1. กระสับกระส่าย ซึม เรียกไม่รู้สึกตัว 2. ไม่รู้จักวันเวลาสถานที่หรือบุคคล 3. จอประสาทตาบวม 4. ตาพร่ามัว 5. ปวดศีรษะเป็นพักๆ 6. รูม่านตาขยายตรงข้ามกับรอยโรค 7. กล้ามเนื้ออ่อนแรงตรงข้ามกับรอยโรค 8. สัญญาณชีพปกติหรืออาจผิดปกติก็ได้ 9. ไม่มีอาการคลื่นไส้อาเจียน ในระยะ Late Phase อาจพบอาการผิดปกติดังนี้ 1. หมดสติ 2. ปวดศีรษะคลื่นไส้อาเจียนพุ่ง 3. รูม่านตาผิดปกติ คือมีการขยายของรูม่านตาทั้งสองข้าง และไม่มีปฏิกิริยาต่อแสง 4. พบกลุ่มอาการของ Cushing Reflex 5. การเคลื่อนไหวของแขนขาผิดปกติ ในลักษณะของ Decerebrate Decorticate หรือไม่มีการเคลื่อนไหว พยาบาลมีบทบาทสำคัญในการติดตามและการจัดการกับสาเหตุที่จะส่งเสริมทำให้ผู้ป่วยเกิดภาวะความดันในกะโหลกศีรษะสูงดังนี้ 1. การติดตามเฝ้าระวังสังเกตภาวะความดันในกะโหลกศีรษะสูงอย่างใกล้ชิด เช่น การมอนิเตอร์ IICP 2. การบันทึกสัญญาณชีพและระบบประสาทอย่างใกล้ชิด 3. การเฝ้าระวังสังเกตอาการเตือนของภาวะความดันในกะโหลกศีรษะสูง Early Warning Sign of Increased Intracranial Pressure หากพบอาการผิดปกติให้รีบรายงานแพทย์ทันที 4. หลีกเลี่ยงและจัดการกับสาเหตุที่ส่งเสริมทำให้ผู้ป่วยเกิดภาวะความดันในกะโหลกศีรษะสูง สำหรับการรักษาขึ้นอยู่กับแพทย์เจ้าของไข้ค่ะ แพทย์อาจรักษาด้วยการให้ยา หรือรักษาด้วยการผ่าตัดค่ะ ดังนั้น พยาบาลควรมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการพยาบาลดูแลผู้ป่วยที่มีภาวะความดันในกะโหลกศีรษะสูง และใช้ข้อมูลหลักฐานเชิงประจักษ์เป็นแนวทางในการพัฒนาการพยาบาล โดยเริ่มตั้งแต่การประเมินอาการ การเฝ้าระวัง และการป้องกันอันตรายจากภาวะความดันในกะโหลกศีรษะสูงตั้งแต่เริ่มแรก ทั้งนี้เพื่อให้ผู้ป่วยได้รับการรักษาอย่างทันท่วงที และช่วยในกระบวนการหายฟื้นได้อย่างมีประสิทธิภาพ ลดความรุนแรงของโรค ลดการพิการ ลดอัตราการเสียชีวิต ขอบคุณค่ะ